ครับผม
ออกมาจากวิทยาลัยเทคนิค
ครับ
ไล่ตีชาวบ้านเขามากี่คนลูก
ไม่มีครับเป็นเด็กวัดครับ
เป็นเด็กวัด
ครับผม
แล้วทำไมหนูชอบร้องเพลงอะลูก
อาจารย์พาไปฝากไว้วัดเจดีย์ยอดทองอยู่หลังวัดพระพุทธชินราช
โอ้
ครับอยู่สองปีเป็นเด็กวัดครับ
ครับ
สมัยเรียนเขาเรียกไอ้ย่ามเหลืองสะพายย่ามหลวงพ่อเท่มาก ไม่ไปตีไปต่อยกับใคร
เพราะว่าสะพายย่ามวัด
ตั้งใจเรียนครับ
ครับผม
ครับผม
หนูเรียน
ไปประกวดร้องเพลงครับที่เวทีโคกมะตูมของรายการของ อาร์ เอส เทวดาที่พิษณุโลก
ตอนสมัยที่ลุง
ครับ
ยังยังรุ่นรุ่นอยู่แล้วไปประกวดร้องเพลงเนี่ยนำเพลงของใครไปร้องครับ
เพลงแรกเลย ของพี่เป้าสายันเพลงผู้ผู้เสียสละ
โอ้ เพลงพี่เป้านี่นะครับ
ครับแต่ก็มีดีเจนะครับซึ่งเป็นตลกอยู่ในขณะนี้นั่นคือหม่อมเหยิน
ครับ
ตอนนั้นใช้ชื่อว่าอาประสิทธิ์ฟ้าไทย
โอ้
นะครับก็แนะนำบอกว่าประกวดต่อไปเนี่ยแนวเสียงแก้วเสียงของผมเนี่ยจะไปในแนวของพี่แอลยอดรักสลักใจซะมากกว่า
มากกว่าสายันสัญญา
ครับ ตั้งแต่นั้นก็นำเพลงของพี่แอลยอดรักสลักใจมาขับร้องตลอดครับ
อ๋อ
ครับผม
ประกวดร้องเพลงมาชนะเลิศบ้างไหมครับ
ก็ ชนะเลิศครับ พอดีป๋าเด็ดดวงเนี่ยเขาจะไปดูตัวศิลปินใหม่ นะครับนักร้องผู้ชายเอามาอัดเสียงใหม่ ที่จริงคะแนนได้ที่สามครับ
ได้ที่สาม
ได้ที่สามพอไปตัดสินก็บอกอ้าวจะเอาเขาชอบแก้วเสียงผม
ครับ
อาเริงรัตนะซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ตอนนั้นชอบแก้วเสียงเขาก็บอกว่าจะเอามาศิลปินไปประกวดเอาให้มันที่หนึ่งแล้วกันที่จริงคะแนนได้บอกคือที่สาม
เริ่ม ได้ที่สาม
ครับผม
แล้วที่หนึ่งที่สองเขายังอยู่ไหมครับ
ก็ไหนฮะ
ที่หนึ่งที่สองที่เขาได้คะแนนมากกว่าหนูอ่ะ
ก็พอผลประกาศออกมาก็คือผมได้ที่หนึ่งไง
อ๋อ อ๋อนี่นี่คอร์รัปชันมาตั้งแต่สมัยนั้นเลยเหรอฮะ
ครับผม เอาไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ก็ไม่รู้ยังไงฮะเขาบอกมาอย่างนี้อ่ะ
คือ เขาเขาชอบแก้วเสียงเรา
ป๋าเขามาบอกทีหลังป๋าเขาบอกที่จริงแล้วมึงได้ที่สามนะ
อ๋อ
มึงอย่าประมาณตนผิด
อย่าคิดว่าเราเก่งกว่าใคร
อย่าเลิง
อย่าเหลิง
แต่อายุน้อยกว่าเพื่อนไงฮะสิบหกย่างสิบเจ็ด
ป๋าเขาชอบเสียงหนู
ครับ แก้วเสียง
ก็เลยจับหนูเข้ามาเป็นนักร้องเลย
ครับ
และตั้งชื่อให้ว่าดุษฎี
ดุษฎีดอกรัก
นี่คือชื่อแรกของเขานะครับ
ครับผม
ดุษฎีดอกรักไม่ได้ใช้ชื่อรุ่งสุริยานะครับ
ใช่ครับ
แล้วได้บันทึกเสียงเพลงอะไรครับลูก
บันทึกเสียงเพลงแรกในชีวิตเลยเข้าห้องบันทึกเสียงนะครับนั่นคือเพลงของครูก้านแก้วสุพรรณ
อ๋อ
น้ำตาลก้นแก้ว
ทำไมเขาเอาเพลงเก่าของครูมาให้หนูร้องอะลูก
ไม่รู้ครับพ่อครับ ผมว่าโปรเจกต์เพลงเก่าเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ดุษฎีดอกรักนะ
เออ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 
ครับจะมาเป็นหยิบสิบหยิบอะไรเนี่ย
ต่อมาอีกเยอะแยะ
นะครับคือเด็กอายุสิบหก สิบเจ็ดแล้วร้องเพลงเก่าอะครับ
โอ้โหแล้วหนูรู้จักเหรอลูกเพลงเก่าขนาดนั้นอ่ะ
ก็เคยผ่านๆหูครับพ่อครับเคยฟังตามวิทยุอะไรเงี้ยก็เอามาต่อแล้วก็มาร้อง ครับผมทำทำการบ้านนิดนึง
ในที่สุดครับ สองพันห้าร้อย เท่าไหร่นะยี่สิบ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าครับ
เก้า สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับ ดุษฎีดอกรัก คือชื่อแรกของเขา ได้บันทึกแผ่นเสียงจริงจังเลยนะครับ กับเพลงที่เป็นฝีมือการประพันธ์เพลงของครูสุรพลสมบัติเจริญ และต้นฉบับเดิมเป็นก้านแก้วสุพรรณ ครูบาอาจารย์นักดนตรีในตอนนั้นเอามาเรียบเรียงเสียงประสานใหม่ กลายเป็นต้นฉบับของดุษฎีดอกรักและเป็นเพลงแรกในประวัติศาสตร์ของตัวเขาเอง วันนี้มาฟังต้นฉบับ สองพัน ห้าร้อย
ห้าร้อยยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้า ครับ น้ำตาก้นแก้ว